กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กลับสบายดีพี่น้อง กลับสบายดียามเช้าๆพี่น้อง อากาศหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาอัน เรือนน้องปูน้องแป้งยามเช้าๆพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่แต่ยามมื้อเช้าพี่น้อง ก่อนไปโรงเรียน เพิ่นนึ่งข้าวพี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีแล้ว ว่าเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ไปโรงเรียน อัน น้องไปไสซะ
มาสวน
เออ น้องเพิ่นหดสวนพี่น้อง นึ่งข้าว ได้หยังกินมื้อนี้ ยังบ่ฮู้ แต่สิเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่า เฮ็ดหยังกินซะคือถ้วยมันแม่มแท้นี่
ทอดมะกล้วยกิน
ทอดมะกล้วย โอ้ จักทอดมะกล้วยอีก หนึ่งลายบ่เขานะเบิ่ง สองคนกินนะอะไรปานใด โอ้เพิ่นนึ่งข้าวพี่น้อง ส่วนน้องสาวก็ไปหดสวน บ้านเพิ่นกาแอมได้หลายเติบไปได้พี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เราสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนแรงว่านนี่ก็บ่ได้มาซ้ำเนาะ ว้ายข้างนี้แล้วเลยได้อพี่น้อง โอ้งามงามงาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10แล้วละพี่น้องต้องใช้สิพ่อเบิดแหละพี่น้องเพราะว่า ยังเหลืออีกข้างนี้เนาะ ข้างนี้ก็10 20 30 40 50แผ่นนะพี่น้อง สั่งไปสั่งมา50แผ่นเนาะ อันนี้สิเป็นข้างบ้านเด้อพี่น้อง อันมี FC หลายท่านก็ว่า คือบ่เห็นหน้าต่าง เออคือบ่เห็นหน้าต่างให้น้องเนี่ยพี่น้อง ฮะ <laughs> ยังมันฮ้อนเพิ่นว่าเวลาอัน หน้าแล้งมาหั่นนะ คือเพิ่นหน้าต่าง FC ว่าพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอันข้างเดียวพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหน้าต่างฝั่งนี้ เพราะว่า กับฝั่งนั่นแหละเด้นี่น้องแป้งยืนอยู่ เด้หน้าต่างอยู่ตรงน้องอยู่นะพี่น้อง ฮะ สองป่องบ่ แม่นเพิ่นสิเฮ็ดสองป่องพี่น้องเพราะว่ายังอยู่ข้างนี้เนาะ ฮะ เออ กับข้างนั่น แต่ก็บ่ฮ้อนดอก เพราะว่าอันสังกะสีรุ่นนี้มันก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดนะแม่เฒ่า อันนี้ยายเพิ่นกำลังขนเฟืองพี่น้อง ขนเฟืองเข้าไปไว้ให้งัวเพิ่น สังกะสีก็สิบ่ฮ้อนดอกพี่น้อง เพราะว่าอัน มันเป็นแบบว่ากันความฮ้อนแน่นะ นี่เด้ ได้หน้าต่างแล้ว ว่าน้องแป้งยืนอยู่นะพี่น้อง พอดีได้มาส่อง เป็นตรงห้องนอนเพิ่นพอดีเด้ แม่น ตรงห้องนอนพอดี แล้วก็ตรงนี้บ่ เพิ่นสิเฮ็ดให้นะ อ๋อ แม่น เวลาอันคนมาห้องก็เปิดประตูได้ตรงนี้เนาะ เฮ็ดแล้วก็งามเนาะพี่น้อง เพิ่นแอ้มแล้ว จะนำเพิ่นมาเฮ็ดอาจสิแล้วมื้อนี้ อ๋อ ได้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่พี่น้อง อาทิตย์แรกเพิ่นว่าสิแอ้ม คือบ่แอ้มซ้ำ
ก็แอ้มเท่านั้นแหละ ของเพิ่นสิเฮ็ดผนัง ก็เว้ากันแล้วว่าสิเฮ็ดผนัง
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดผนังบ่
เออ หั้นเด้น่ะ เฮ็ดผนัง
เฮาคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าหยัง
อันเพิ่นสิเฮ็ดไปเจ้ยก็หั้นแล้ว เพิ่นก็สิเฮ็ดทางนั้น เพิ่นก็สิเฮ็ดกงมาอีกหั้นนะ มันเป็นพระประตูโค้งหั้นเด้
แล้วลาวสิแอ้มขึ้น ลาวสิเฮ็ดอัน เออ ลาวสิเฮ็ดเป็นทรงอีก
ยังบ่ได้ ได้ข้างเดียวนี่ ข้างนั้น
เออ ข้างนั้นลาวก็สิเฮ็ดอีก
เฮ็ดแล้วอะ
อ๋อ โอ้ย งามนะพี่น้อง พอใบหม่อนลาวออกแบบให้ พอมันก็สิเป็นทรงบ้านเนาะ ไม้เพิ่นก็เปลี่ยนให้ใหม่
อันเพิ่นจะว่าเพิ่นแอ้มให้มันแอ้มอัดเสานี่เด้ เพิ่นจะว่าเฮ็ดแนวนี้
อ๋อ
เฮ็ดใส่ลูกติ่งแนวนี้ ลูกอันนี้แนวนี้ แล้วก็ได้นะ มันก็สิงามกว่าเก่า
แม่นความลาวอะไรเนาะ มันก็สิงาม เพิ่นก็แต่งให้สร้างเนาะ เพิ่นก็ออกแบบให้ แม่น ยามน่ะออกมานอนอยู่นี่ก็ได้ นี่นี่ แม่น มันก็บ่ได้ฮ้อนดอกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดอัน เพิ่นสิช่วยเขา จักหน่อยสิพาไปเบิ่งอัน น้อง พาไปเบิ่งน้องแป้งอันหดสวนพี่น้อง เบิ่งน้องปูช่วยเขากัน อันนี้เพิ่นเป็นเอื้อยเด้อ เพิ่นก็สิแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เพิ่นผู้นี้ก็สิแบบว่าฮู้จักความกว่าผู้น้องแน่พี่น้อง ฮู้จักแบบว่ารับผิดชอบแน่ เมื่อคืนไปนอนที่ไสเมื่อคืน
นอนนั่นอยู่นอน
นอนอยู่บ้านยาย พอดีลม จักหน่อยก็ได้นอนเฮือนตัวเองแหละอดเอา เบิดบ่นี่นะขึ้น โอ้ยพี่น้อง เบิดอยู่แต่ละมื้อนี่
บ่เบิดลังเถื่อจ้ะ
สองคนเพิ่นกินข้าว ก็คือสิบ่เบิดดอกเนาะ เบิดมื้อแล้วนี่ เพราะว่ายัง เหลือแต่ขางนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิเกือบแล้วไปพู้นแหละขางนี่เนาะ สวนเพิ่นพี่น้อง สวนของยายน้องปูน้องแป้ง เพิ่นปลูกหยังแหน่นี่ ผักเพิ่นเนาะ คนเดียวดิ มีผักกาด หอมป้อสลัดพี่น้องหอมบัว มื้อน่ะที่เฮามาถ่ายตอนนั้นเพิ่นกำลัง เริ่มปลูกเนาะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็ปลูกขายคุปีคุปีดอก ดูดิ เพิ่นกำลังหดสวนน้องแป้ง หิวน้ำหดอยู่พี่น้อง อ้าวเพิ่นหดสวน เด็กขยันต้องแนวนี้แหละเนาะ
สบายดีป่าลุง
ตื่นมาก็ซอยแม่ใหญ่หดสวนหดผักหดหยังนี่คือเพิ่นมีหยัง
มีขนม
หดหยัง
แตง
ฮะ
แตง
อ๋อหมักถั่วหมักแตง หดแต่เช้าพูยังบ่แล้วอยู่ หืม
หาก็ฮดลงเลย
หนาวบ่คือบ่นุ่งสงขายาวนะ อ๋อยายไปปลูกหมักแตงแต่บ่ทันได้เอาออก ต้นนั้นน่ะออกแล้วพี่น้อง อันนั้นเนี่ยสน้องแป้งหมักถั่วดินบ่ หดอันหิวจากน้อง เพิ่นบ่ได้อัน เพิ่นใส่น้ำหนองพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นสิไปหิ้วมากับอ้ายเพิ่น บีบี มายังบีบี บีบ่ได้หดติ
ไม่ใช่หาโรคแล้ว สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นพาซอยกันหดเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฮักกะสิลาเลยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุขุสุขคนนะพี่น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกท่านกับป้าลุง ที่คอยช่วยเหลือน้องปูน้องแป้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวย
เมื่อยบ่
สบายดีป้าลุง
เพิ่นเมื่อยพี่น้อง โอเค เอื้อยก็สิเมือแล้ว ไปแล้วพี่น้อง